สวัสดีนะจ๊ะเอิ้น Tutaphafan จ้ามาค่ะ เอิ้นนภาคลิปนี้เอเตอนั่งตากแดดค่ะมาเด้อนั่งตากแดดด้วยจ้ะเด้อนะเอ้ยก็บ่ได้ออกไปก็เลยเด้อค่ะช่วงนี้เพราะว่าอันมื้อนี้มื้อวานนี้ไปหาหมอเนาะก็มื้อนี้พันเฮออันพันเบอออกอันเฮออยู่นำกักบริเวณสิบมื้อค่ะเอ้ยก็ได้เอ้ยก็บ่ได้ออกไปหาเผอก็อยู่แต่นำเฮียนเอ้ยอยู่นำห้องอยู่นำอันนั้นแล้วเอ้ยก็ลงมาข้างล่างค่ะมานั่งอันอากาศดีเอ้ยก็มานั่งตากแดดแด่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเอิ้นพอดีไปตรวจค่ะไปอันพันไปอันเทสก็เลยอันเพิ่นว่าอันเฮอกักบริเวณอันสิบมื้อเพิ่นบอกหั่นเอ้ยก็เลยว่าโอเคเอ้ยว่าซั่นนี่เพราะว่าอันไปเจออันเพิ่นเอิ้นเตอซั่นเอ้ยก็บ่อยากเว้าเนาะจังเนาะเพราะว่าอันมันอันนั้นเนาะคือว่าการเจ็บป่วยใช่ปะคือการเจ็บป่วยสมัยปัจจุบันนี้ค่ะอันนี้ก็เว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อเว้าให้ฟังซื่อๆเพิ่นเอิ้นแต่เป็นโคโรนาบ่โคโรนาเออเอ้ยไปเทสแล้วเอ้ยเอ้ยเป็นไอค่ะเอ้ยก็เลยไปเอ้ยก็เลยไปแล้วอันพอดีก็ไปทาเมื่อวานนี้ก็ดึกแล้วค่ะสามทุ่มเพิ่นจังได้โทรเข้าหาหมอก็ได้เพิ่นบอกว่าอันสิบมื้อบ่ให้ออกไปก็เหลอเพิ่นบอกหั่นก็ก็ต้องอันทำตามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเราบ่ทำตามก็เราก็ไปแพร่เชื้อต่อคนอื่นก็บ่แม่นสิ่งที่ดีแม่นบ่ก็เอ้ยก็เลยต้องอยู่เรือนค่ะเอ้ยก็ได้ดีที่ว่าเอ้ยไปซื้อกับข้าวอันทุกอย่างเอ้ยอันซื้อมาอันของมันเต็มตู้นึงได้ย้อนได้ย้อนจักคิดสิเหลือไปอันซื้อของเต็มมาไว้พวกเต็มแล้วค่ะสองตู้เย็นน่ะก็เลยบ่ต้องอันบ่ได้ยากก็เลยอันสบายไปแด่ก็มื้อนี้ก็อันวันที่หกฮอดวันที่สิบหกก็เป็นอาทิตย์หน้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นจังเฮอออกจากเรือนเพิ่นบอกค่ะถ้าว่าอาการบ่ดีก็ต้องโทรหาเพิ่นโทรหาหมอถ้าหายใจบ่ออกหรืออันมีอาการข้างเคียงอันอันแบบกะทันหันฉับพลันก็ต้องโทรหาเพิ่นก็คนก็เป็นหลายเด้อค่ะทางเรือนเอ้ยนี่คนเป็นเยอะ ก็เลยต้องอันดูแลตัวเองอันดีๆบ่ค่ะเนาะผู้ใดก็ได้ต้องดูแลตัวเองค่ะ เราก็บ่รู้จักว่ามันไปติดกันเลยเพราะบางทีก็ไปหั้นไปนี้เนาะค่ะเนาะ มันคนก็เยอะแยะเนาะถึงอันถึงเราได้ระวังก็บางทีเราก็ มันเป็นเหตุการณ์ที่ว่า ถึงระวังมันก็เจออยู่ดีสินี่นะถ้ามันถ้าไปเผอิญไปเจอคนที่ว่าเพิ่นกำลังแพร่เชื้อสิก็ เราก็พันรับมาสิค่ะ เอื้อยก็เลยต้องอยู่สิบมื้ออยู่นำเรือนเอื้อยก็ได้ อืม <coughs> เอื้อยแฮ่งไซให้ฟังทีแรกเอื้อยก็ว่าน่ะบ่เว้าเพราะว่ามันดูก็ไหลอยู่เนาะค่ะเนาะบัดน่ะบ่เว้าพันพ่อแม่พี่น้องว่าเจ้าพัดเป็นเตอสินี่นะ อันนี้ก็บ่มีปัญหาเตอเด้อค่ะเด้ออัน อันก็ยังทำคลิปได้ตลอดค่ะบ่มีปัญหาเตอก็คำพูดเลยที่ตามเอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ อาคลิปนี้เบิ่งผานั่งตากแดดเว้าเว้าอันอันนั้นก็ก็บ่ติดอกค่ะเนาะ อันเมื่อวานนี้ก็ตื่นเต้นเด้อค่ะเอื้อยก็ได้ ตอนที่หมอเพิ่นโทรมาก็เป็นงงคือกันเพราะว่าอ้าวบ่คิดว่าตัวน่ะเป็นสินะตัวผู้เจ้าน่ะเป็น เพราะว่านึกว่าเป็นหวัดซื่อๆค่ะความอันนึกว่าเป็นหวัดเป็นน้ำมูกไหลเป็นไอธรรมดานะคะ มาไปตรวจมันเป็นจือก็เลยตกกะใจอยู่ค่ะเอื้อยก็ได้เอ้าอันนี้เอื้อยก็เล่าให้ฟังอันภาษาเอื้อยเนาะค่ะเนาะตามสไตล์เอื้อย Tutaphafan เล่าสู่กันฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์ตะเลอขึ้นแด่นี่ซี้ค่ะ เอาบัดนี้ก็เอื้อยก็น่ะเอ็ดเอื้อยก็น่ะทดลองว่าเอื้อยน่ะเอ็ดคลิปคุมื้อนี้จากนี้ไปเอื้อยมีอาการตะเลอแด่ มื้อนี้เอื้อยก็มีอัน เป็นแบบปวดอันครั่นเนื้อครั่นตัวค่ะเมื่อวานนี้เอื้อยตอนกลางคืนเอื้อยก็เป็นแบบ อุณหภูมิร่างกายก็สูงขึ้นหน่อยหนึ่งค่ะ คือเราเป็นหวัดนี่แหละค่ะที่จริงมันก็คล้ายๆเป็นหวัด ความรู้สึกที่เอื้อยเป็นได้ที่เอื้อยสัมผัสกับตัวเองเนี่ย แต่ว่ามาไอแล้วก็มา เป็นอันน้ำไหลเหนียวค่ะอันนั้นอันนี้ก็ มื้อนี้เพิ่นเป็นครั่นเนื้อครั่นตัวแต่ว่า อาหารอันตัวนี้เอื้อยยังกินได้ดีอยู่ก็ปกติดีอยู่ อันนี้ก็ลองเบิ่งว่ามื้ออื่นน่ะเป็นสิเหลอก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้ไปค่ะเอื้อยก็ อัน ภาษาเอื้อยอยู่เนาะค่ะเนาะเอื้อยก็ไปจัดหั้นจัดนี้จัดตู้เสื้อผ้าเอื้อยค่ะเขาน่ะเออมานั่งอยู่ซื่อๆเพิ่น จักแต่เลยเพราะเราเป็นคนชอบออกข้างนอกเนาะค่ะเนาะเอื้อยเพิ่นชอบออกไปหั้นไปนี้ซินี่นะ แต่ก็ต้องเพิ่นบ่ออกไปสิบมื้อนี่เราก็ต้องเชื่อฟังเพิ่นค่ะเพราะว่า ถ้าออกไปแล้วไปไปแพร่เชื้ออย่างอื่นก็มันบ่แม่นสิ่งที่ดีแม่นบ่เราก็ต้องดูแลซึ่งกันและกัน ดูแลตัวเองก็ดูแลอัน คนข้างเคียงด้วยนะคะเนาะแม่นบ่ เอาอันนี้เอื้อยก็ผานั่งตากแดดคุยกันไปนำว่าเอื้อยเป็นตาแด่ค่ะแต่ก็บ่ได้เป็นตาเยอะนะคะเด้ออัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แฮ่งเล่าให้ฟังซื่อๆเด้อจ้าเอาค่ะสวัสดีเด้อจ้า